ลำดับแรกนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านได้กราบพระและสมาทานศีลครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิติมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
นะโม ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตะ ปาณาติปาตาเวระมณียามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ครับ
นายกอบจฝากมาทำบุญด้วย
ครับโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อน้ำหอมเป็นประธานมอบ ธนพรรักเขาครับ คุณธนพรรักเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ครับกราบรัตนาพระสมปองสุจิตโตและพระสมปองธรรมรโส ได้พิจารณาผ้า บังสุกุลครับผม
อนิจจาวตสังขาราอุปาทายธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปสโมสุโข อันสังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง ไม่อาจเลี่ยงหรือหยุดยั้งจากสังขาร เกิดขึ้นได้แล้วเสื่อมตามเป็นธรรมดา ระงับได้ย่อมพบทางความสุขเถิด
ครับขอบพระคุณครับเชิญนั่งที่นั่งเดิมครับได้ตามอัธยาศัยเชิญอีกสองท่านนะครับ คุณอัศนีพูลเงินแสน และคุณสามารถไฟพันธ์นะครับ ค่อยๆเดินนะครับ นี่เป็น สามีครับ
มีใครมายุงแล้วหน่อยดิเออ
และก็ย่า
นี่มาอย่างนี้อย่างนี้ดิโยมมาอย่างนี้ดิ มาอย่างนี้ดิครับอ่า
หยิบผ้าหนึ่งผืนวางไว้ ที่พานทอง วางเสร็จแล้วท่านเดินออกมาขวามือท่านนะครับมายืนใกล้ๆรูปภาพ นิมนต์พระครูบริการนฤทธิ์อนิโคพระเอกนัฏจันทธรรมโมเมตตาพิจารณาครับ
อนิจจา ตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข อันสังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง ไม่อาจเลี่ยงหรือหยุดยั้งจากกังขา เกิดขึ้นได้แล้วเสื่อมทรามเป็นธรรมดา ระงับได้ย่อมพบพาความสุขเอ่ย
ครับขอบพระคุณครับเชิญนั่งที่เก้าอี้ครับ เหมือนเดิมครับค่อยๆไม่เป็นไรครับ เรียนเชิญทุกท่านได้ยืนไว้อาลัย เป็นเวลาพอประมาณนะครับ พระคุณแม่ล้นฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่เลิศฟ้าสุธาทาน ใครจะปานเหมือนแม่ฉันนั้นไม่มี เปรียบคุณแม่เช่นโคมทองของชีวิต ช่วยชี้ทิศช่วยนำทางช่วยสร้างสรรค์ ให้ความรักให้ความรู้ชูชีวัน ช่วยสร้างสรรค์จนขาดใจสิ้นวายปราณ ขอทำความเคารพหนึ่งครั้ง และก็ขอเรียนเชิญนั่งได้ตามอัธยาศัยครับ ลำดับต่อไปมหาบังสุกุล กราบรัตนาหลวงพ่อน้ำฝน พระครูประหลัดกิติวัฒน์ด็อกเตอร์ เจ้าวาดวัดไผ่ล้อมได้เมตตาเป็นประธานพิจารณาผ้าไตรมหาบังสุกุลและเป็นประธานประชุมเพลิงครับผม
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข อันสังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง ไม่อาจเลี่ยงหรือหยุดยั้งอยากกังขา เกิดขึ้นได้แล้วเสื่อมทรามเป็นธรรมดา ระงับได้ย่อมพบพาความสุขเอ่ย
ครับก็ขอเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณกมลพร ขอเรียนเชิญท่านวางดอกไม้จันทร์
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อ๋อ
พี่ชายพี่ชายคน
สัมมา
อ๋อเหรอ
สัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธัมมากุศลายาสมิงสมเย
ไว้นั่ง เฮ้ยนั่งนี่อ่ะเก้าอี้มานั่งนี่
กามาวจรังกุศลังเอตังอุปันนังโหติ โสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตัง
มองไปที่โลงศพคุณภัคภร พูลเงินแสนครับมองไป อมองให้เห็นนะครับ ตั้งจิตตั้งใจส่งดวงวิญญาณนะครับเดี๋ยวอาตมาภาพจะเป็นตัวแทนของโยมในการที่จุด ส่งดวงวิญญาณประชุมเพลิงคุณภัคภร พูลเงินแสนนะครับอ้าวตั้งจิตตั้งใจนะครับ จุติจุดตังอรหังจุติจุติจุดตังอรหังจุติจุติจุดตังอรหังจุติ นางภัคภร พูลเงินแสน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอจงถึงพระนิพพานณปัจจโยโหตุ ขอส่งดวงวิญญาณนางภัคภร พูลเงินแสน ให้พบดวงแก้วให้แคล้วบ่วงมาร จงถึงพระนิพพานเมื่องหน้าโน้นเทินขอส่งดวงวิญญาณ
สัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคลปัญญาติกิตตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตกุปธัมโมอกุปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพอวิคตปัจจโย
อ่านั่ง
ครับพระสงฆ์จตุรวัตรสี่รูปวัดไผ่ล้อมได้สวดพระอภิธรรมได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วอุทิศบุญกุศลให้กับคุณแม่ เมื่อถวายเสร็จแล้วท่านมานั่งเก้าอี้เหมือนเดิม จะได้กรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลครับ
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย วิวาจันตุสัพพะโร
ลำบากครั้น สัพเพสัตตา สุขีอัตนังปริหารันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ทุกช่วงชั้น ทุกผิวพรรณทุกเชื้อชาติทุกศาสนา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดที่เกิดมา จงรักษาตนให้พ้นภัยพา สัตว์รวมโลกโชคชะตาทุกราศี ขอจงมีความสุขสนุกสนานอานิสงส์จงมีผลดลบันดาล ให้ทุกท่านสุขสวัสดิ์พิพัฒน์เธอ